เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะ มีเพื่อนทัก
อืม
ทำไมไปทำอะไรมา เป็นสิวเยอะจัง เฮ้ย เมื่อก่อนหน้าใสอะ แล้ว แล้วทำไมถึงตอนนี้ถึงสิวขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็เพื่อนเขาก็จะมาล้อ เฮ้ย หน้าสิวอะไรอย่างเขาเขาเล่น
อืม
แต่เราอะ มันไม่ ไม่สนุกกับเขาด้วยอะค่ะ ก็ ก็แรกๆก็เสียความมั่นใจ คือ คือรู้สึกไหมคะว่าเวลาเราเป็นสิวเราจะกลายเป็นคนดังขึ้นในพริบตา จะมีคนทักเราเยอะแยะมากมายตั้งแต่ต้นซอยท้ายซอยแม่ค้า
เออ
แม้กระทั่งคนที่เราไม่รู้จักที่ไปเจอกันที่อื่นก็ทัก แรกๆก็คือเสียความมั่นใจแล้วเรารู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนอะนุชา
เออเข้าใจ
แต่หลังๆก็คือแบบ อืมซ่อมเถอะ
ใช่ เออ
จะทำยังไงล่ะ เราก็ดูแลตัวเองเต็มที่
อืม
เต็มความสามารถของเราอ่ะ
อืมแล้วมันก็หาย
อืมปรับ มันก็หาย
ใช่ตอนนี้ก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับอืมดีมากๆเลยแล้วอยากจะฝากกำลังใจสำหรับคนที่ท้อเรื่องสิวอะไรเงี้ยพี่อ้อยอยากจะให้กำลังใจอะไรกับน้องๆไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆที่มีคนทัก คืออยากให้ให้ปล่อยพวกเขาไปเลยอ่ะ เอาเวลาที่เราเสียใจหรือหมดความมั่นใจมาดูแลตัวเองดีกว่า
อืม
แล้วมันจะทำให้เราสิวหายด้วย แล้วก็กลายเป็นคนคิดบวกด้วย
อืมเนอะเยอะมากเลยเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่
เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราอะเราได้บทเรียนจากนั้นเสมอถ้าสมมติว่าไม่มีคนทักไม่มีอะไรเลยเราก็อาจจะไม่แข็งแกร่งหรือว่า
ใช่
ไม่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่อยากจะมาพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นจนสิวของเราหายชีวิตของเราดีขึ้น
เรา ใช่ค่ะ อืม
พบเจอคนดีๆขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
มากขึ้นวันนี้ชากับพี่อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่าแอดไลน์มาคุยกับนุชาได้นะครับวันนี้นุชากับพี่อ้อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย